กิจกรรมเว็บไซต์ ภาพฝันอันหอมกรุ่น มาร่วมกันสร้างสรรค์น้ำหอมหลากหลายชนิดไปกับ emily ช่างทำน้ำหอมชื่อดังแห่งเมืองฟอนเทน เสร็จแล้วก็รับของรางวัลมากมาย ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมเว็บไซต์ดีๆ จากเกม Genshin Impact ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ กับกิจกรรมที่ชื่อว่า ภาพฝันอันหอมกรุ่น โดยเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ ผ่านทาง สาม วิธีการดังนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ผ่านทาง launcher ของตัวเกม สอง ผ่านทางตัวเกม Genshin Impact โดยให้เข้าไปที่หัวข้อกิจกรรมพิเศษ และ สาม ผ่านเว็บไซต์ community ทางการเว็บ hoyolab และเมื่อเพื่อนๆเข้ามายังหน้าเว็บไซต์กิจกรรมแล้วก็จะพบกับหน้าตาต้อนรับแบบนี้ และอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับ ในการเล่นกิจกรรมเว็บไซต์ ก็คือให้เพื่อนๆมองไปที่มุมซ้ายบนก่อนเลยนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าเพื่อนๆได้ทำการล็อกอินกิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเริ่มได้เลย โดยตัวกิจกรรมจะเกริ่นเนื้อเรื่องเล็กน้อยว่า นักเดินทางจะมาเรียนรู้วิธีการทำน้ำหอมกับ emily โดย emily จะให้อุปกรณ์รวมถึงคู่มือการทำน้ำหอมเอาไว้คร่าวๆให้กับเรา จากนั้นตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่ตัวเกมกิจกรรมแล้วนะครับ หรือก็คือให้ผู้เล่นทำการเลือกการ์ดวัตถุดิบมา สาม ชนิด นำมาผสมกัน โดยการ์ดทั้ง สาม ใบนี้จะต้องไม่ขัดกันนะครับ ตามที่ระบุไว้ในคู่มือ จากนั้นวัตถุดิบทั้ง สาม นี้ก็จะกลายเป็นน้ำหอม หนึ่ง ขวด ซึ่งน้ำหอมก็จะมีหลากหลายชนิดแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เรานำไปผสม และสำหรับน้ำหอมคุณภาพสูงนะครับ ตรงจุดนี้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ในคู่มือก็มีบอกเอาไว้นะว่า ต้องใช้การ์ดวัตถุดิบที่เป็นระดับสูงเนี่ยเอามาผสมกันจึงจะได้น้ำหอมระดับสูงนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องผสมวัตถุดิบให้เป็นวัตถุดิบระดับสูงก่อน วิธีการทำก็คือ ให้นำเอาการ์ดชนิดเดียวกัน สองใบนะครับ มาใส่ในช่องเดียวกัน แล้วการ์ดนั้นก็จะรวมตัวกันกลายเป็นการ์ดระดับสูงขึ้นมา ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมก็หาวิธีทำตั้งนานนะครับ กว่าจะหาวิธีทำได้ก็งมหาเป็นหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ย ส่วนการ์ดวัตถุดิบนะครับ เราก็สามารถหาได้จากการทำภารกิจประจำวัน ซึ่งไอตัวภารกิจประจำวันนี้เนี่ยตัวกิจกรรมก็จะเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆควรจะมาเล่นกิจกรรมนี้แต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการหาการ์ดวัตถุดิบได้มากพอในการทำน้ำหอมนั่นเอง แต่กว่าที่ผมจะลงคลิปเนี่ยมันก็อาจจะผ่านไปหลายวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ในเรื่องของการ์ดวัตถุดิบ หากเพื่อนๆมีการ์ดชนิดไหนที่ซ้ำกันเยอะๆ เพื่อนๆสามารถนำการ์ดชนิดนั้นๆนะครับ ไปแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดวัตถุดิบที่เพื่อนๆต้องการได้ฟรี จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการทดลองผสมการ์ดวัตถุดิบเพื่อสร้างน้ำหอมขึ้นมานะครับ ยิ่งสร้างได้หลายขวด ยิ่งปลดล็อกรางวัลนะเออ จะผสมซ้ำกันแบบเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมก็จะนับว่าผู้เล่นสร้างขวดน้ำหอมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยเหมือนกันนั่นเอง นอกจากของรางวัลจากการสร้างขวดน้ำหอมแล้วนะครับ ก็ยังมีรางวัลอื่นอีกสองอย่างที่เหลือนั่นก็คือ รางวัลจากการเลือกขวดน้ำหอมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้กับเหล่าสาวๆหนึ่งในสามคนนี้นะครับ ได้แก่ นาเวีย ซิกวิน และฟูรินะ จะให้ผู้เล่นเลือกน้ำหอมนะครับ ที่ให้พวกเธอเนี่ยได้ตามใจชอบได้เลยอชอบขวดไหนก็ให้เธอคนนั้นนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์ขวดน้ำหอม พูดง่ายๆก็คือการระบายสีกล่องขวดน้ำหอมนั่นเอง โดยจะมีสีต่างๆให้ผู้เล่นได้เลือกใช้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกแค่บางส่วนนะ ถ้าอยากปลดล็อกสีทั้งหมด ผู้เล่นก็ต้องไปสร้างขวดน้ำหอมขึ้นมานะครับ ให้ถึงจำนวนจำนวนหนึ่งก่อน ตัวเกมก็จะปลดล็อกสีต่างๆเอาไว้ให้ใช้นะครับ ในโหมดระบายสีกล่องบรรจุภัณฑ์นี้นะ เมื่อผู้เล่นลงสีเสร็จก็ให้ผู้เล่นทำการแชร์ผลงานนะครับ เพื่อปลดล็อกของรางวัลเอาไปใช้ได้เลย เออ แล้วก็ไอตอนที่เราเอาขวดน้ำหอมให้กับสาวๆเนี่ย เราก็สามารถแชร์หน้านี้ได้นะครับ ไอที่ว่ามีผู้เล่นกี่เปอร์เซ็นต์กี่คนมอบขวดน้ำหอมชนิดนี้ให้กับสาวคนนี้คนนี้นะครับ เราก็เลือกแชร์ได้นะ ก็จะได้รับของรางวัลด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นไงง่ายใช่ไหมล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมเว็บไซต์ ความฝันอันหอมกรุ่นจากเกม Genshin Impact นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก่อนจากกันหากเพื่อนๆชื่นชอบผลงานของผมแล้วแล้วก็เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผลงานของผมได้นะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย